Time to speak on the business, cause way too many niggas capping.
สอน ตั้งค่ามือถือรุ่น Redmi แพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุด
This shit is real, people in the status of the rapping. Beat up Gabe in the party, your brother watched, that shit was tragic. All of a sudden you gangster, like when the fuck this shit happened? I was trying to keep silent, but y'all just keep on acting stupid. You talking about pistols, but I know you too scared to use it. Niggas thinking they Superman, off these drugs they abuse until I smack they stupid ass so they could realize.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปช่องมาทีบีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับทุกคนก็เป็นการสอนตั้งค่ายิงมือถือรุ่นRedmi นะครับเป็นการยิงหัวระยะจูบแพทใหม่ล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมนะครับเราจะไปสอนวางเป้าแบบละเอียดนะครับในเกมนะครับทุกคนสอนวางเป้ายิงหัวระยะจูบนะครับทุกคนรับรองว่าท่านผู้ชมนะครับถ้าดูจบนะครับจะยิงติดหัวแน่นอนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้าก็ก่อนจะไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมกันก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ช่องเรานะครับ 4,000 sub เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับก็ขอ 5,000 sub นะครับทุกคนก็จะรอดูกันนะครับว่าจะใช้เวลานานขนาดไหน ก็ตอนนี้เราก็ 4,000 เรียบร้อยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมกันนะทุกคนก็ ไปดูเลยครับทุกคน สำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับทุกคนก็การตอบสนองนะครับทุกคนการมองรอบนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับ สำหรับปรับ DPI หรือไม่ปรับนะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณมองรอบนะครับ98นะครับทุกคน แต่ถ้าใครปรับ DPI ที่สูงมากนะครับก็ให้ลดลงเหลือประมาณ60-70นะครับทุกคนส่วนกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ปรับประมาณ95นะครับ ส่วน scope คูณ2นะครับปรับประมาณ90นะครับ scope คูณ4นะครับปรับประมาณ90 95นะครับทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับลำกล้อง sniper นะครับปรับประมาณ40นะครับทุกคนประมาณนี้ครับ มุมมองอิสระนะครับสำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับให้ปรับ0นะครับส่วนใครที่เล่นนะทุกคนก็ให้ปรับประมาณ80นะครับ85นะครับทุกคนนี่ลองปรับดูนะครับ85นะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่แบบ DPI แล้วอยากให้มันเร็วที่สุดก็ไม่ต้องลดมองรอบนะครับมองรอบก็คือ89ตามธรรมดานะครับต่อไปนะครับการควบคุมนะทุกคนก็สำหรับตัวช่วยเล็งนะทุกคนก็ให้เปิดปกตินะครับทุกคนปุ่มยิงซ้ายนะครับให้แสดงตลอดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับให้เปิดนะครับปกตินะครับทุกคนส่วนด้านล่างนะครับ reload ด่วนนะครับให้เปิดนะครับส่วนด้านล่างไอ้โหมดควบคุมอะไรเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ด้านล่างนะครับโหมดวิ่งนะครับก็ปกตินะครับส่วน เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับคีฟีดนะครับเป็นแบบเดิมนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นเบืออัตโนมัตินะครับให้เปิดนะครับส่วนเอฟเฟกต์นะครับเป็นไม่แสดงเลื่อนนะครับทุกคนก็มุมมองอิสระนะครับให้เปิดนะครับทุกคนตรงด้านล่างนะครับ ด้านล่างนั้นก็เหมือนเดิมนะครับวิ่งกระโดดอะไรต่างๆนะครับยิงก็เป็นแบบใหม่นะครับแล้วก็รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นโปร่งแสงนะครับส่วนตรงนี้นะทุกคนสำหรับการตั้งค่าการควบคุมของผมนะครับทุกคนก็ปุ่มของผมนะครับตรงนี้นะครับทุกคนก็อันนี้คือปุ่มยิงขวาของผมนะครับปรับประมาณ67นะครับใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคนส่วนอันนี้คือปุ่มจับปืนธรรมดานะครับทุกคนนี่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็อันนี้คือปุ่มนั่งนะครับ ลองไปดูนะครับ สำหรับปุ่มนี้ครับปุ่มสับปืนตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ของผมไม่ต้องการนะครับ ก็อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มนั่งอย่างที่ผมบอก แล้วก็อันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับ ตามนี้ครับ ถ้าใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะครับ ส่วนนี้คือปุ่ม ice wall นะครับทุกคน ส่วนอันนี้คือวิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนซ้ายนะครับก็เป็น scope นะครับ ice wall กับ scope นะครับ อยู่ด้านบนซ้ายนะครับ ส่วนอันนี้คือกระโดดนะครับ อยู่ด้านบนขวานะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่มยิงนะครับ ตามปกตินะครับทุกคน ส่วนอันนี้นะครับผมเล่น 4 นิ้วนะครับ ก็เล่น ice wall นะครับแบบกระโดดนะครับ เป็นนิ้วชี้นะครับ 2 นิ้วนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับ ตามนี้ครับ จะปรับตามใช้กันได้ก็ลองไปฝึกเล่น 4 นิ้วนะครับ ผมเล่น 4 นิ้วนะครับ ก็ ถ้าอยากจะปรับปุ่มตามก็ต้องเล่นแบบผมก็ได้นะครับทุกคน อันนี้นะครับเป็นปุ่มโหมดใหม่นะครับ โหมดอันนี้เป็นปุ่มแบบหมดเวลานะครับ แล้วก็ auto ของปืนใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปนะครับสำหรับการเก็บของนะครับทุกคน โหมดทั่วไปนะครับ ทุกคนก็ สำหรับค่าเริ่มต้นนะครับ กับความสำคัญนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรจำเป็นมากนะครับ แล้วแต่จะปรับนะครับ เพราะว่า ใครเก็บของไม่เป็นก็ให้เปิดนะครับ บางอย่างนะครับ แล้วแต่นะครับตั้งค่าตามใจนะครับ ส่วนความสำคัญก็จะมีให้ปรับตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ ทุกคนก็ ระดับสูงนะครับ ใครที่เล่นภาพสูงได้นะครับ ก็ใครแบบมือถือไทยแบบลื่นเล่นได้สูงสุดเลยนะครับ ก็ให้ปรับเปิดหมดเลยนะครับ ทั้ง frame rate และก็ความคมชัดต่างๆนะครับ ทุกคน ก็เปิดสุดเลยครับ ทุกคน ส่วนใครที่แบบว่า เล่นภาพสูงได้แต่ไม่สามารถปรับสุดได้นะครับ ก็ให้ปิดหรือ ปิดทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวก็ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนกราฟิกนะครับ ใครเล่นสูงไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้ปรับเป็นมาตรฐานหรือราบรื่นนะครับ แล้วก็ให้ frame rate นะครับ เป็นขั้นสูงก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครเล่นไหวนะครับ ส่วนใครเล่นไม่ไหวก็ปรับเป็นทั่วไปนะครับ ก็มีประมาณนะครับ เสียงก็เหมือนเดิมนะครับ ระบบสั่นนะครับทุกคนก็อันนี้เป็นเข้ามา patch ใหม่ก็อันนี้ค่อนข้างไม่จำเป็นนะครับ แล้วแต่จะปรับนะครับ อันนี้มีตั้งค่าหลายอย่างนะครับ ระบบสั่นให้มันสั่นต่างๆนะครับ เช่นยิงแล้วสังหารต่างๆนะครับ ทุกคนมันจะสั่นนะครับ ของผมไม่เปิดนะครับทุกคน ก็มีประมาณนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ไปดูการวางเป้าครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันทุกคนสำหรับการวางเป้านะครับทุกคนเราซื้อปืน Desert แล้วก็ ลูกซองทั้งคู่นะครับ ก็คือ M1887 กับ M1014 นะครับ ทุกคนก็ เราจะซื้อปืนตรงนี้นะครับ ทุกคนเป็นปืนSVD นะครับทุกคนก็อันนี้คือเราจะมาลองปืน SVD กับปืนลูกซองนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับทุกคนสับปืนนะครับ ลองโดดยิงดูครับ คือของผมนะเป้าไว้บนด้านข้างด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ ของผมนี่คือปรับ DPI 960 นะครับ ซึ่งอันนี้จะปรับตามหรือไม่ปรับก็ได้นะครับ เพราะว่าแล้วแต่ความชินมือนะครับ แต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ ไปลองปรับตามใช้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ ของผมปรับมองรอบก็ลดลงนะครับ ตาม DPI นะครับ ทุกคน ก็นี่ลองลากดูครับปึ๊บนะครับทุกคน ปึ๊บเห็นไหมครับทุกคนลองลากดูเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลง หรือเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ อันนี้คือไว้กลางตัวนะครับสำหรับระยะจูบนะครับ เรามาลองกันนะครับทุกคน ก็สำหรับ FVD นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับ ติดแดงเถื่อนนะครับทุกคน หรือเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นนะครับ เหมือนขีดถูกเหมือนตัว J นะครับ เห็นไหมครับแล้วทุกคนติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ระยะใกล้ๆเลยก็ระยะจูบนะครับ ติดง่ายนะครับทุกคน ก็เราจะมาเน้นระยะจูบมากกว่าระยะอื่นนะครับ ทุกคนก็เห็นไหมครับทุกคนระยะจูบมันจะลากยากกว่าระยะอื่นเฉยๆครับ แต่เวลาเจอสถานการณ์จริงนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็สามารถลากได้หมดนะครับ แต่ผมเน้นด้านซ้ายเพราะว่าเราชินกับด้านซ้ายนะครับ นี่ครับทุกคนเอาด้านซ้ายนะครับ แนะนำให้มองเป้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นบนซ้ายและบนขวาหรือว่าด้านตรงด้านข้างซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับทุกคนปุ๊บเหมือนขีดถูกนะครับ เอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ เหมือนขีดถูกปุ๊บเห็นไหมครับ ติดหัวง่ายๆนะครับ ระยะกลางระยะใกล้นะครับนี่ครับติดง่ายนะครับ ก็สำหรับระยะไกลก็สามารถลากได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่น้ำหนักการลากมันจะไม่เหมือนกันนะครับระยะจูบนะครับมันจะต้องใช้แรงในการลากเยอะกว่า จะต้องลากแรงกว่านะครับคนเห็นไหมครับทุกคนนี่ อันนี้สำหรับปืนM1887 นะครับเห็นไหมครับติดหัวง่ายนะครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ระยะใกล้ๆระยะจูบนะครับ ติดง่ายเหมือนกันหมดนะครับคนก็นี่ครับอันนี้ FVD นะครับสับปืนกับM1887 นะครับทุกคนก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับทุกคนก็ สำหรับการวางเป้านะครับระยะจูบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณแค่ฝึกเล่นบ่อยๆแล้วก็เล่นเป็นประจำนะครับทุกคนก็ฝึกเล่นประจำนะครับ แล้วก็ลากแบบนี้นะครับเห็นไหมครับติดหัวแดงเถือกอย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 5,000 sub เลยนะครับทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคน ก็ขอกันมาได้นะครับ อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Broken glass on the hotel floor. Gotta face my past before I end up in your arms. In your arms. I write my thoughts on an empty page, but no matter what I do, I still feel the same in your arms. In your arms. Yeah, I've called and you won't pick up. So tell them that I'm gone and I won't wake up. I asked if you wanted love, I just wanted it to last. Now I'm sitting in a pile of my own glass. The emotions got me insane. Feels like I'm losing my mind. We hope we'd work through the pain.